ฟินกระจาย เบลล่า ราณี กองทัพ พีค ควงคู่ถ่ายแบบความน่ารักทะลุจอ เรียกว่าเป็นเด็กปั้นของพี่เบลล่าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะสำหรับพระเอกหนุ่มน้องใหม่กองทัพ พีค ที่ถึงแม้ว่าละครเรื่องแรกที่รับบทเป็นพระเอกเต็มตัวอย่างให้รักพิพากษาจะลาจอไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่กระแสความปังของคู่จิ้นต่างวัยก็ยังมีมาต่อแบบเรื่อยๆ เป็นเคมีใหม่ที่น่ารักแบบสุดๆไปเลยล่ะค่ะ และล่าสุดทั้งพี่เบลล่าและน้องกองทัพ พีคก็ได้ควงคู่กันไปถ่ายแบบให้กับนิตยสารชื่อดัง แถมทั้งสองคนยังปล่อยภาพออกมาให้ชมกันอย่างรัวๆ แถมภาพที่ออกมานั้นดูเป็นโทนเกาหลี ดูโรแมนติกแบบสุดๆไปเลยล่ะค่ะ งานนี้ในอินสตาแกรมของทั้งเบลล่าและกองทัพ พีคต่างก็มีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมในความน่ารักของทั้งคู่กันเพียบเลยล่ะค่ะ ไม่ว่าจะเป็น ฟินกับพระนางคู่นี้แบบเป็นบ้าบอ เพราะน่ารักทั้งสองคน หล่อสวยเล่นละครให้คนรักคนหลง อีกโลกหัวใจกำเริบ น่ารัก ฟินฟินคิดถึงคู่นี้มากๆรออยู่นะ ชอบพี่พีคกับพี่เบลล่ามากเลยค่ะ อยากดูภาค2มาก รอดูละครเรื่องต่อไปนะคะ พีคมีเสน่ห์ในการแสดงมากพัฒนาฝีมือไปเรื่อยๆนะคะ หลงรักคู่พี่น้องพีคสุดหล่อ น้องเบลล่าน่ารักมากๆ เคมีเข้ากันสุดๆ รักทั้งคู่ รอละครเรื่องต่อไปค่ะ เป็นต้น และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ